สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 11 กันยายน 66 พบกับผม กิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ IV Global นะครับ แน่นอนครับเรื่องของ Geographic ประชุม G20 ก็ได้จบสิ้นลงโดยที่ไม่มีข้อตกลงอะไรในเรื่องของสงครามยูเครนกับรัสเซีย และเป็นเรื่องของ climate change ด้วย ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของ Geographic ในเรื่องของทางการค้าเท่านั้นเอง เรื่อง FTA ทำข้อตกลงของภูมิภาค EU กับออสเตรเลีย แล้วก็ทำกับหลาย ๆ ส่วนของโลกต่อไปในอนาคต ซึ่งถกกันมาตั้งแต่ปี 2018 ทางสหรัฐอเมริกาโจไบเดนหลังจากเสร็จสิ้นก็ไปเวียดนามในวันนี้ ที่จะเป็นเซ็นข้อตกลงกับเวียดนามให้เป็นภูมิภาคส่วนของ supply chain ในเรื่องของเทคโนโลยีชิปเซมิคอนดักเตอร์และหุ้นส่วนทางการค้าอย่างอื่น ที่จะบล็อกสกัดกั้นของประเทศจีนที่แผ่ขยายอิทธิพลต่างๆ ทั่วโลกนั้น นี่คือภาพรวมของเศรษฐศาสตร์ทางการเมือง ที่จะแข่งขันสูงกันระหว่างอเมริกาในเรื่องของเทคโนโลยี AI เรื่องชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็น supply chain ของโลกอยู่ ซึ่งจีนเป็นครองส่วนแบ่งของโลกอยู่ 80% ในตลอดที่เกิด supply crisis เกิดขึ้นจากเรื่องของโควิด และมาในสงครามรัสเซียกับยูเครนซึ่งจะลากยาวเป็น 10 ปีแน่นอน และยุโรปอเมริกาก็จะถดถอย recession ลง โดยเฉพาะ UK คืออังกฤษ และ EU เยอรมันฝรั่งเศส อิตาลีทุกอย่างทุกคนกำลังเจอปัญหาอยู่ในขณะนี้ แน่นอนครับ ดูอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งในปีหน้าเดือน November 2024 นั้น จะมีผลกระทบอย่างไร นี่คือภาพรวมของเชิงภูมิศาสตร์ทางการเมืองต่างๆ ของโลก ที่จะแข่งขันกันสูงมาก และสภาสูงสภาล่างของอเมริกาก็ออกกฎเกณฑ์บล็อกบริษัทต่างๆ ที่เป็น supply chain ของบริษัทอเมริกันไม่ให้ถ่ายทอดเทคโนโลยีกับจีนและพันธมิตรหุ้นส่วนของอเมริกาด้วย ไม่ส่งให้ทั้งหัวเว่ยและบริษัทต่างๆ ของจีน เพราะเรื่องความมั่นคงข้ออ้างอย่างเดียว ฉะนั้นอยู่ที่ว่าเขาตกลงนะครับ อเมริกาส่ง 5 รัฐมนตรีไปแล้วรวมทั้งเฮนรี่คิสซิงเจอร์นั้น ก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไร เพราะจีนนั้นไม่ซื้อพันธบัตรและระบายออกให้หมดเปลี่ยนเป็นสกุลทองคำและเปลี่ยนสกุลเงินอื่นในเรื่องของ digital currency ใช้กันทั่วโลกจะเห็นภูมิศาสตร์การเมืองลงทุนมากมายมหาศาลตะวันออกกลางนั้น ซาอุดิอาระเบียก็ไปลงทุนในจีน ล่าสุดคือ UAE ลงทุนในจีนและใช้หยวนเป็น currency ในการเทรด สินค้าน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ นี่แหละครับคือกำลังบดบังสกุลของดอลลาร์เสื่อมลงเรื่อยๆ ในอนาคตอย่างรวดเร็วแน่นอน และทุก Central Bank กำลังเปลี่ยนสกุลเงินดอลลาร์เป็นสกุลทองคำและใช้สกุล trading ของตัวเองในการเทรดการค้าของโลกต่อไปอนาคต ฉะนั้นการปรับพอร์ตปรับมุมมองดูให้ดีนะครับ ชัดเจนครับ hedging hedge fund ต่างๆ ของโลกและของอเมริกา ถึงแม้อเมริกาตัวเลขนั้นจะเริ่มชะลอตัวลงแน่นอน และจะเห็น recession ในกลางปีหน้านั้นอย่างช้าที่สุด และจะเห็นเฟดจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยใน เทอมที่ 2 ปีหน้าแน่นอนอย่างเร็วที่สุดคือเดือนพฤษภา 2024 นั้นเรามาดูตรงนี้ให้ดีการ asset allocation การลงทุน จะเห็นการลงทุนเคลื่อนย้ายเข้าสู่สกุลทองคำและเข้าสู่ Fixed Income ใน 1 ปีจากนี้เป็นต้นไป เพราะพันธบัตรจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6% ใน bond yield นั้นจะเป็นอันตรายมาก เศรษฐกิจของอเมริกานั้นเพลี่ยงพล้ำไปโหลดทั้งเรื่องของ property ทั้งเรื่องของเครดิตส่วนตัวเรื่อง credit card ต่างๆ ซึ่งสูงถึง 16%และเป็นหนี้ 1 ล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์ในเรื่องของสินเชื่อบุคคลในเรื่อง credit card นี่คือภาพรวมนะครับ นี่คือภาวะเศรษฐกิจโลก กลับมาดูเชิญชวนให้ดีทุกคนเข้าสู่หมวดของ Healthcare และหมวดของเทคโนโลยี Semiconductor Supply Chain Chip ในอนาคตเรื่องของ AI แข่งขันกันสูงมาก ลงทุนสูงอย่างรวดเร็วต่อไปนี้อย่างมากมายมหาศาล จะเห็นปี 2027 จำขึ้นรวดเร็วใน 2 ปีข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน AI เป็นธุรกิจแข่งขันกันสูงใหม่ เป็นอาณาจักรของโลกแข่งขันระหว่างจีนกับอเมริกาแน่นอน กลับมาดูเมืองไทย การเมืองนั้นนิ่งสงบแล้วครับ หลังจาก แน่นอนวันที่ 11 12 นี้ จะรายงานต่อสภาในเรื่องของนโยบาย แล้วก็จะเริ่มปฏิบัติและประชุมครม.ในวันที่ 13 14 นี้ และอนุมัติสินเชื่อในเรื่องของพักหนี้เกษตรกร 3 ปี 5 ปีก็แล้วแต่ และกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยบล็อกเชนคนละ 10,000 บาท เริ่มปฏิบัติจริง ๆ ในต้นปีหน้าอย่างช้าที่สุดคือเดือนเมษาจะเห็นเงินทุนเคลื่อนย้าย กระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาครัฐอย่างรวดเร็ว และไม่กระทบหรอกครับ เพื่อจะกระตุ้นปีนี้อย่างเก่งที่สุดคือ GDP อยู่ที่ 3% 2.8 ถึง 3 แต่ปีหน้าสามารถกระตุ้นให้ถึง 5%ด้วยนโยบายต่างๆของภาครัฐ ลดภาษีน้ำมัน ลดภาษีแก๊ส และลดค่าไฟลง นี่คือภาพรวมของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจใน 6 เดือนถึง 1 ปี ปีหน้าเป็นต้นไป และจะเห็นเงินทุนไหลเข้ามาลงทุนนะครับ ชัดเจนครับ หัวเว่ยลงทุนในระบบคลาวด์ Android และในเรื่องของ AI ให้กับประเทศไทยเป็นฐาน base ในเมืองไทย ขณะที่อาลีบาบาร่วมกับ True สร้างคลาวด์เพราะ Cloud Data นี้เป็นใหญ่สุด เห็นชัดเจนหัวเว่ยประกาศแล้วนะครับ นี่คือชัดเจนครับ เมืองไทยเป็นสิ่งที่ศูนย์กลางอนาคตของ Supply Chain ในเรื่องของ Semiconductor AI ทั้งหมด แน่นอนในโซน EEC ผู้ที่ได้ประโยชน์คือวากรุ๊ปอันดับหนึ่งแล้วก็อมตะ ฉันเชิญชวนปรับพอร์ตให้ดีนะครับ ยังไงสินเชื่อแบงก์ ซื้อแบงก์ overweight เข้าไว้ครับ BBL KBank SCB KTB TTB ขณะที่เรื่องของ Healthcare ก็จะเป็นศูนย์กลาง โครงการสุขภาพที่ไทยจะเป็นดึงดูดเม็ดเงินมากมายมหาศาลเข้ามาลงทุน ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คือ BH กับ BDMS เก็บหุ้นให้ดีนะครับ ขณะที่ supply chain ของ AI ที่หัวเว่ยเอยอาลีบาบาก็เข้ามา เชื่อว่ามีการลงทุนเข้ามาเยอะมากและอุตสาหกรรม EV ทั้งจากยุโรปในปีหน้า ที่กระทรวง อุตสาหกรรมและ BOI จะกระตุ้นให้สามารถลดในเรื่องของโมเดล 3.5 ของยุโรปเข้ามาตั้งฐาน และลดภาษี 100,000 บาทต่อคัน กระตุ้นนโยบายเศรษฐกิจของภาครัฐ ให้สำเร็จในปี 2030 เรื่อง EV car และเรื่องของ chain supply ต่างๆ ฉะนั้น HANA Delta KCE Qualcomm ได้ประโยชน์มากที่สุดในรอบนี้อย่างมากมายมหาศาล ขณะที่พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมนั้นจะมี joint venture มากและไทยเป็นเบอร์หนึ่งฉะนั้นเกา GPSC B กีมได้ประโยชน์ในเชิงคุณภาพของการผลิต และสร้างโรงงานอุตสาหกรรมทดแทนในเรื่องของ climate change ได้อย่างดีคือพลังงานแสงอาทิตย์ รวบรวมลงทุนให้ดีนะครับ overweight เข้าไว้ในสิ้นไตรมาส 3 คือกันยานี้SET Index คงทดสอบอยู่ตรงนี้แหละครับ 1580 ถึง 1,600 จุด และไตรมาส 4 ที่เงินทุนไหลบ่าเข้ามาลงทุนใน Emerging Southeast Asia รวมทั้งไทย อินโด ฟิลิปปินส์ มาเลสิงคโปร์ และก็เวียดนาม แข่งขันกันสูงมาก จะเห็นเงินทุนไหลบ่าเข้ามา overweight Equity เพราะเฟด cut rate ในกลางปีหน้าเป็นอย่างช้า นี่คือ bull อีกรอบหนึ่งในต้นปีหน้าเป็นอย่างรวดเร็ว เลือกลงทุนให้ดีนะครับ เจอกันสิ้นปีแน่โอกาสทดสอบ 1680 ถึง 1,700 จุดได้ สวัสดีครับ